ลงใต้ไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะทางด้านของตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดภูเก็ตยิงปะทะเดือดกับผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายขณะที่ผู้ต้องหาถูกวิสามัญฆาตกรรมค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและชุดสืบสวนสภ.วิชิตไปปิดล้อมอพาร์ตเมนต์พื้นที่หมู่สี่ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูงสามชั้นอยู่ในซอยห่างจากถนนใหญ่ราวๆร้อยเมตรเป้าหมายอยู่ห้องหนึ่งชั้นที่สามเมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปก็ยิงปะทะกับคนร้ายวิสามัญเสียชีวิตไปหนึ่งคนส่วนตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กันพื้นที่ด้านล่างอพาร์ตเมนต์คนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่อนุญาตให้เข้าไปทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานภายในห้องพบร่างของนายสมพลอายุ ยี่สิบสี่ ปีอยู่ในห้องน้ำถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดตามร่างกายห้านัด ส่วนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุชุดสืบสวนนำกำลังไปปิดล้อมห้องพักของผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญมีการจับกุมพ่อค้ารายย่อยได้สามคนมีการซัดทอดว่าซื้อยาเสพติดมาจากผู้ต้องสงสัยในห้องนี้พอมาถึงหน้าห้องพักชั้นที่สามตำรวจเปิดประตูห้องเข้าไปทำให้คนร้ายที่อยู่ด้านในเปิดฉากยิงสวนออกมากระสุนไปถูกที่หน้าอกด้านซ้ายของร้อยตำรวจโทประจักษ์ทหารไทยรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตล้มลงกับพื้นตำรวจชุดจับกุมรีบนำตัวออกมาเรียกรถพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตส่วนกำลังอีกชุดยิงสวนเข้าไปในห้องถูกคนร้ายเสียชีวิตค่ะ ไปตรวจสอบภายในห้องพบอาวุธปืนขนาด เก้ามิลลิเมตร หนึ่งกระบอกกระสุนปืน เก้ามิลลิเมตร สิบสอง นัดปลอกกระสุนที่ยิงแล้ว สอง ปลอกปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกยาบ้า ห้าร้อย เม็ดมีการคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในห้องไว้สอบสวนอีกสามคนเบื้องต้นจากการตรวจสอบประวัติคนร้ายพบว่ามีการก่อคดีต่างๆในจังหวัดภูเก็ตหลายพื้นที่ทั้งสภ.เมืองภูเก็ตสภ.กะรนสภ.วิชิตในคดียาเสพติดและอาวุธปืนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ